พี่ตาล เงินเก็บของเราเหลือไม่เยอะแล้วนะพี่ เดือนหน้าก็ต้องจ่ายค่าเทอมลูกอีก
เมย์จะให้พี่ทำยังไงล่ะ ทุกวันนี้พี่ก็ปลูกผักเก็บผักไปขายอยู่ทุกวันน่ะ เราก็ช่วยกันประหยัดหน่อยสิ
พี่เมย์ก็ไม่ได้ใช้อะไรสิ้นเปลืองเลยนะ เมื่อก่อนตอนพี่มาขอเมย์แต่งงาน พี่บอกจะทำให้เมย์อยู่สุขสบายไง พี่ตาล พี่ลองไปหางานทำในเมืองดูสิ เผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้น
เมย์แล้วทุกวันนี้มันไม่สุขสบายตรงไหนเมย์ สรุปว่าเมย์รักพี่หรือรักเงินกันแน่
มันไม่ใช่แบบนั้นนะพี่
เมย์ ความรักของพี่มันไม่ได้อยู่ที่เงินหรอกนะ
เอ้า พี่ตาล พี่ตาล พี่
อ้าวพี่เมย์ พี่ไปไหนมาล่ะครับ
พี่ไปขายผักเพิ่งกลับมา หลงกลับมาเยี่ยมบ้านเหรอ
ใช่ครับพี่ผมใช้วันหยุดพักร้อนกลับมาพักผ่อนที่บ้านนะครับ
ดีแล้วแหละ มีเวลาก็กลับมาเยี่ยมบ้านบ้าง พ่อแม่หลงคิดถึงหลงแย่เลย
ใช่ครับพี่ เออ แล้วพี่ตาลล่ะครับพี่ วันนี้พี่ตาลไม่ไปช่วยพี่ขายผักเหรอครับ
พี่ตาลเหรอ พี่ตาลไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกที่โรงเรียนอะ
อ๋อ ตอนนี้ลูกพี่คงจะซนหน้าดูเลยสิเนาะ
ใช่ กำลังซนเลยแหละ เออ ว่าแต่บริษัทที่หลงทำงานอยู่ เขายังเปิดรับสมัครพนักงานอยู่หรือเปล่า
อืม เห็นว่าตอนนี้ที่บริษัทประกาศรับพนักงานบัญชีอยู่นะครับพี่
เหรอ
เออ ใช่สิ พี่เมย์จบบัญชีนี่ พี่เมย์ลองไปสมัครดูไหมครับ เขาให้เงินเดือน25,000เลยนะครับพี่
25,000พี่ก็อยากไปทำนะ แต่มันไกลบ้านเรานะสิ อยู่กรุงเทพเลยนะ
พี่เมย์ พี่เมย์ก็รู้ว่าแถวบ้านเราอ่ะงานมันน้อย ทางเลือกก็ไม่ค่อยจะมี เราทุกคนใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ มีใครบ้างที่ไม่ต้องใช้เงิน พี่ลองคิดดูดีๆนะ ไหนจะลูกที่กำลังโตอีก ทุกอย่างมันต้องใช้เงินทั้งนั้นแหละ พี่เมย์ลองไปคุยกับพี่ตาลดูก็แล้วกันนะ
อืม
งั้นผมเข้าบ้านก่อนนะครับพี่ พี่ลองคิดดูดีๆนะ ไปกันนะครับ
พี่ตาล เมย์ว่า เมย์จะไปทำงานที่กรุงเทพนะ
เมย์พูดว่าอะไรนะ
เมย์บอกว่าเมย์จะไปทำงานที่กรุงเทพนะ
ทำไมอะเมย์ ทำไมต้องไปด้วยอะ อยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนี่
ดีตรงไหนอะพี่ พี่ลองเปิดตาให้กว้างแล้วก็มองไปรอบๆสิ วันๆพี่เอาแต่ปลูกผักแล้วก็รับจ้างตัดหญ้าเงินเก็บก็ไม่มี เมย์ว่าถ้ายังเป็นแบบเนี้ย เมย์มองไม่เห็นอนาคตของครอบครัวเราเลยนะ
เมย์พูดแบบนี้หมายความไงอะ เมย์เห็นเงินดีกว่าพี่เหรอ
ใช่ เมย์เห็นเงินดีกว่าพี่เพราะว่าพี่ไม่ให้ความสำคัญกับอนาคตของเมย์และลูกไง พี่เอาแต่พูดว่าเงินมันไม่สำคัญอะแล้วถ้าเงินมันไม่สำคัญ พี่จะไปปลูกผักแล้วก็เอาไปขายแล้วก็รับจ้างทั่วไปแบบนี้ทำไมล่ะ
พี่ก็แค่อยากใช้ชีวิตแบบพอเพียงอะเมย์
ใช้ชีวิตพอเพียงงั้นเหรอ แค่ค่าเทอมลูกอะพี่ยังต้องอดมื้อกินมื้อเลยแบบเนี้ยเหรอที่เรียกว่าใช้ชีวิตแบบพอเพียง ถ้าพี่ไม่คิดที่จะทำอะไรเพื่อใครเลย พี่ก็อย่ามีเมียมีลูกอย่าให้ใครต้องมาตกระกำลำบากแบบนี้
เมย์พอได้แล้ว เมย์คิดว่า เงินคือทุกอย่างของชีวิตเหรอ ตายไป แล้วมันเอาไปได้ไหมล่ะ พี่คิดว่า เมย์หมดรักพี่มากกว่า
เมย์คิดผิดจริงๆเลยที่มาแต่งงานกับพี่ เพราะว่าพี่ไม่เคยคิดถึงอนาคตข้างหน้าของครอบครัวเราเลย พี่ฟังให้ดีนะ ชีวิตคนเราทุกคนไม่ว่าจะเกิดแก่เจ็บตายก็ต้องใช้เงินกันทั้งนั้นน่ะ พี่ยังมีหน้ามาบอกว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตอีกเหรอ พี่คิดดูให้ดีนะ ว่าทุกวันเนี้ยมีอะไรบ้างที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อ เมย์อ่ะไม่ได้เห็นเงินดีกว่าพี่ เมย์แค่อยากให้พี่พยายามเพื่อครอบครัวของเราให้มากกว่านี้ก็แค่นั้นเอง ก่อนที่พี่จะบอกว่าเงินมันไม่สำคัญ พี่ลองมองความเป็นจริงของเราสิ คนอื่นเขามีรถแอร์เย็นๆให้ขับ มีบ้านที่ในห้องนอนมีแอร์เย็นๆให้อยู่ และแบบเนี้ย พี่ยังคิดอยู่ไหมว่าเงินมันไม่สำคัญนะว่าเงินมันไม่สำคัญ สวัสดีค่ะ หนังสั้นเรื่องนี้ที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงการใช้ชีวิตทางด้านการเงิน ยังไงทุกคนวางแผนการเงินของครอบครัวตัวเองด้วยนะคะ
ใช่ครับ การเงินที่ดีของครอบครัวคือรากฐานของชีวิตที่ดีนะครับ
ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย